วันนี้
วันนี้นะคะจะพา เพื่อนๆไปตกปลาค่ะ
หนึ่งสองสาม
นั่งหลังกระบะนะคะ เราก็ตกค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้น
อยากตกปลาเหรอ
แม่ทิ้งมันฝนตกแล้วอะ
นะถ้าปลากินบอกพ่อด้วยนะฝนแรงไหมเนี่ย วางไว้ลูกวางไว้ก่อนปลายังไม่กินเลยเดี๋ยว
ฝน
ปลาตัวแรกก็คือตัวนี้ <laughs> ไอปลาไปคะเนี่ย อ่าแล้วมันติดขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ
<laughs> เย
แล้วน้องปลาตกได้ไงอ่ะ
้ปลาของน้องพราว
งั้นเราต้องกินข้าวกับนี้หรอ อ้าวก็มันติดขึ้นมา
แม่กินไหม
ได้กิ่งไม้ขึ้นมาเลยเหรอ
กิ่งไม้
อ๋อกิ่งไม้ลอยน้ำมาเหรอลูก
เอง
อ่าพ่อถ่าย
อ่าน้องพราวถ่าย
นี่แล้วก็ลูดมาอย่างนี้อ่านี่แล้วก็ ตุ้ม ก็ปลาใกล้จะกินแล้วนะ อ่าตักก็ นี่
ไหน
<laughs>
<laughs>
ปลามันดีดเลยเห็นไหม
เอาให้ลุงดูดิ
ดูแค่ห่างๆลูก
ปลาอะไรคะเนี่ย
ปลาขยง
ไอแดง
อ่ากินไหม เดี๋ยวพ่อไปเอา ปลาอีกแล้วปลาขยงอีกแล้วตัวที่สามเดี๋ยวพ่อทำเองดีกว่า
ตัวที่สา ม หนึ่งสองสาม
เอ้ยได้สามตัวแล้วลูก
ให้แม่ด้วยเหรอ
ใช่เราได้แบ่งกันคนละตัวแล้ว
อ๋อ ให้แม่ด้วยเหรอคะแบ่งเหรอ
นี่โคตรเจ๋ง
เฮ้
โคตรเจ๋งอ่ะได้สามตัวแล้วนี่
ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
น้ำไหมคะ ให้พ่อหนึ่งขวดค่ะ
อ้อเอาน้ำ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องพาวด้วยนะคะ